เฮ้ย มีไม้เท้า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 ด้วย เจอปะ ทุกคนใครอะคนแก่เออมีคนแก่ทุกคน
ผมสีขาว คนแก่
ใช่เกงขายาว เฮ้ยเสื้อเขาเป็นไงวะเนี่ยเสื้อเป็นถุงเหรอถุงพลาสติกเหรอ เฮ้ยทุกคนใช้ถุงพลาสติกเป็นเสื้อเหรอไหนลองซูมดิ อ๋อซูมสุดแล้วเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย เออผู้ ผู้ นี่เก่งเขาเลย มาทุกคนนะโผล่มาบอกว่าขอกินน้ำหน่อยผมก็บอกว่าน้ำในห้วยอ่ะ เยอะแยะทำไมไม่กินนะทำไมไม่ขอเรากิน มึงจ้ออุบะเทศเทครูพนักหรืออังโอบะ อืม
เออ ยิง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 
เอากระสุนก่อนกระสุนก่อน อืม
เออนั่นแหละนั่นแหละ
โดนไหมโดนไหมโดนไหม สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ เอฟ ซี ลุงป้านาอาทุกทุกท่านกันเลยอยู่กับเราสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยผมแฝดใหญ่นะครับผม
สวัสดีครับผมน้องต้นไม้ครับ
ทุกคนครับวันนี้ผมพาต้นไม้เข้ามาที่ห้างทุกคนนะจะไปที่ห้างกันห้างที่ผมเคยสร้างไว้แล้วก็เป็นห้างที่พี่หลายคนรู้จักทุกคนนะห้างเราสร้างเองกับมือทุกคนแล้วก็วันนี้ผมจะพาน้องไปนั่งส่องสัตว์ทุกคนนะไปส่องสัตว์ที่ห้างว่าจะมีพวกสัตว์อะไรเดินผ่านที่นี่บ้างทุกคนนะเพราะว่าผมเคยเจอพวก หมูป่า แต่ว่าบางทีผมมาผมไม่ได้ถ่ายคลิปทุกคนนะเรามาทุกครั้งมาบ่อยแต่ว่าบางครั้งเราไม่เคยถ่ายคลิปทุกคนเราจะมาชิลๆมากกว่ามาพักผ่อนมาส่องสัตว์ต่างๆและครั้งนี้ก็เป็นโอกาสดีมากทุกคนผมได้พาน้องต้นไม้มา นั่งส่องสัตว์กันทุกคนนะ เรามี <coughs> มีแผนที่จะเก็บภาพนะถ้าเจอสัตว์อาจจะเก็บภาพแล้วก็เป็นภาพความทรงจำที่ผมเคยมาน้องต้นไม้เคยมาเที่ยวป่าด้วยกันเคยมานั่งห้างที่เราสร้างด้วยเองกับมือทุกคนนะ โอเคพี่ไม่ให้เสียเวลาดีกว่า เราไปชมคลิปกันฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามเพจ Facebook พี่แฝด วี สอง ห้า ทีทุกคนนะแล้วก็ที่ลืมไม่ได้คือ เชือกอาคม กับมีดมีดอาคมเราเสียทุกคนนะตอนนี้เรากำลัง รอมีดเล่มใหม่อยู่มีดอาคมอันนี้หักไปแล้วทุกคนนะไม่สามารถแก้ไขได้ไม่สามารถเชื่อมได้ขออภัยพี่ทุกคนที่ทำให้เกิดสิ่งผิดพลาดนี้เกิดขึ้นนะทุกคนนะแล้วก็มีหนังสติ๊กอาคมของต้นไม้ทุกคนนะนี่เราต้องพกติดตัวตลอดพลาดไม่ได้บางทีผมพลาดก็ขออภัยจริงๆที่ลืมเอาไป ไปพร้อมไหมต้นไม้ไปนั่งดูสัตว์กันนะ
ผมครับ
ไปไปดูว่านี้จะตัวอะไรบ้างนะจะเจอพวกช้างหรือเปล่าวะ
ครับ
ถ้าเจอดีไหม
ไม่ดี
ไม่ดีทำไมกลัว
คือมัน อันตรายครับ
อันตรายอ๋อตัวใหญ่เกินไปโอเคงั้นก็อย่าเจอช้างดีกว่าเจออย่างอื่นได้ทุกคนนะไปพี่เดินทางดีกว่า โอเคพี่ครับตอนนี้ก็เราก็ใกล้ถึงทุกคนนะก็ ถ่ายคลิปอุ้ยต้นไม้ช่วยพึ่งก่อนพึ่งตกน้ำ นี่นี่นี่ ช่วยพึ่งก่อนช่วยพึ่งก่อนช่วยมันเอาไม้เคี่ยวไหมเฮ้ยนิ้วเคี่ยวมันต่อยเอาน้อยย้อยเคี่ยว ช่วยมันช่วยมันเออ นี่คนนะถือว่าเราได้ทำดีทุกคนนะ ช่วยเหลือสัตว์ที่ยากไร้แล้วก็เหมือนแบบ มันรอ รอให้คนมาช่วยอยู่หรือเปล่า เนี่ยมันตกไปน้ำมันปีกมันเปียกคนมันไม่สามารถขึ้นได้ทุกคนนะนี่ต้องรอปีกปีกปีกมันแห้งก่อนถึงจะบินต่อได้ไป ดูแลตัวเองนะไปแล้วไป ต้นไม้ ถ้าเรามาช้ากว่านี้มันอาจจะโดนปลาคาบไปกินนะทุกคน นี่เราก็ใกล้ถึงห้างแล้วทุกคนนะเริ่มถ่ายทีใกล้ถึงห้างเลยเพราะว่าบางทีถ่ายที่เดิมๆแล้วก็ยืดยาวเกินไปมันก็เสียเวลานะทุกคนนะ เดินขึ้นไปฝั่งซ้ายมือก็ถึงห้างทุกคน ขอให้วันนี้เจอ สัตว์ที่แบบว่า แบบ เป็นพวกเก้งกวางทุกคนอยากเจอมากทุกคนเพราะเนี้ยเป็นที่ที่แบบอุดมสมบูรณ์พอสมควรนะมีแหล่งน้ำแล้วก็ทำให้พวกสัตว์ เล็กสัตว์ใหญ่ต่างๆมาหากินน้ำเห็นทุกคนนะจะเป็นพวกเก้งกวางไม่ก็หมูป่า จะเป็นพวกลิงเนี่ยทุกคนนะอาจจะมีแต่ว่าถ้าเป็นพวกเสือเสือโคร่งเสือเสือเสือดาวหรือว่าเป็นพวกช้างต่างหมีอย่างเงี้ยก็หายากคนเพราะป่านี้มัน ไม่เพียงพอสำหรับพวกมันนะไม่พอสำหรับการอยู่ของมัน มันเป็นนักล่าที่มีขนาดใหญ่แล้วก็ต้องการพวกสารอาหารเยอะ มันต้องอยู่ป่าลึกกว่านี้ที่ มีพวกอะไรที่มากกว่านี้ทุกคน สัตว์นักล่ามันไม่อยู่ที่อย่างนี้ทุกคน นี่ทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึง ห้างของเราเป็นที่เรียบร้อยทุกคนเจอไหมนู่น ตอนไม้ขึ้นห้างพี่อยู่ขึ้นก่อนเลยพี่อยู่ข้างล่างก่อน ต้นไม้เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับ
ไหวเปล่า
ไหวครับ
ขึ้นไปก่อนนะพี่อยู่ข้างล่างพี่ดูต้นทางก่อนนะ
ครับ
เพื่อมีอะไรเกิดขึ้นพี่จะป้องกันไม่ทัน ไปเลยขึ้นไปเลย ทุกคน ขึ้นไปบนห้างของเรากัน ขึ้นไปดูว่าว่ามีใครแอบมาใช้ห้างเราบ้างหรือเปล่า ค่อยขึ้นนะไหวเปล่าเสื้อไม่เก็บไว้ข้างล่างก่อนพี่เอาขึ้นไปให้ก็ได้ เดี๋ยวพี่ส่งให้อีกทีก็ได้เดี๋ยวตกเอานะ ไหวเปล่า โหข้างบนร่มมากพี่เพราะใบไม้มันหนาขึ้นนะ ไหวเปล่า
ได้ครับ
อ่ะ อ่ะพี่ฝากเชือกหน่อย ฝากเชือกหน่อยนะ อ่ะ โอเครับกล้องนะ
โอเคครับ
หนึ่ง สองสาม
ดึงกระเป๋าขึ้นมาก่อนไหมครับ
ต้องเช็คด้วยทุกคนบางที ถ้าไม่เช็คก่อนนะข้างๆอาจจะมีพวกไอ้สมิงแก่ มันชอบโผล่มาทีเผลอทุกคนเคยโดนนะน้องต้นไม้เคยโดนนะทุกคน โอเค ดูกันนะ ดูข้างล่างพี่นะ
ครับ
เย็นปะ
เย็นครับ
มาปูเสื้อก่อนมา นั่งนิ่มๆกัน
ร้อนมากเลยตรงนี้
เย็นปะชอบปะ กระเป๋าแขวน ใส่อย่างนี้ตรงนู้นแหละที่ใส่ได้มีอะไร เยี่ยม ใส่ก่อน หมวกระวังตกนะ เขาออกไปเขาออก ไม้ไผ่เริ่มแห้งปุ๊บมันเริ่มแฟบตัว หดตัวปุ๊บมันทำมีช่องว่างทุกคนนะต้องรีบแก้ไขเรามาแก้ไขอีก นี่เราไม่ทันก็นั่งอยู่ไปก่อน โอเคยัง
อืมโอเคแล้วครับ
พี่ขอนอนพักก่อนนะ
ครับ
เพลีย โอ้ยลืมเอาเปลมาเลยต้นไม้ ต้นไม้นั่งดูสัตว์ไปก่อนนะเผื่อเจอสัตว์เดินมานะโอเคปะ
ครับ
นั่งถือกล้องก่อนนะนั่งส่องสัตว์ไปเรื่อยด้วยถ้าเจอสัตว์บอกพี่นะ
ครับ ลิงเหรอ
เสียงมันลิงเลย คนมาพูดเสียงโต้ตอบจากลิงนะคน ทำเสียงมันลิงเลยให้ลิงแบบว่าเออมีเสียงว่าเราโต้ตอบไปเงี้ย เงียบเลยใช่ไหมเสียงโต้ตอบไม่มีแล้ว ง่วงนอนเปล่า
ไม่ครับ
นี่นอนสบายมากคนมันร่มแบบไม่มีแสงเข้านะตอนนั้นนะ
ครับ
ตรงเนี้ยร่มหมดเลยอะไม่มีแสงเข้าทุกคนดูดิ หอบ หุ้มด้วยต้นไม้รอบๆหนาทึบเลยอะ ชอบมากเลยพี่ โอ้ที่มาเลยก็ มีไหมจะสัตว์อะไรไหมเป็นนกเจออะไรไหม
ไม่เจอเลยครับ
อากาศดีมากทุกคน
อืม เสียงใครวะ
เสียงเขา ได้ยินเสียงปะ
ไม่ได้ยิน
หูฝาดเปล่า เฮ้ยต้นไม้ต้นไม้
เฮ้ย ใครใคร ใครวะ
ไม้ใครวะ เฮ้ย มีไม้เท้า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 ด้วย เจอปะ ทุกคนใครอะคนแก่เออมีคนแก่ทุกคน
ผมสีขาว อ๋อคนแก่
ใช่เกงขายาว เฮ้ยเสื้อเขาเป็นไงวะเนี่ยเสื้อเป็นถุงเหรอถุงพลาสติกเหรอ เฮ้ยทุกคนใช้ถุงพลาสติกเป็นเสื้อเหรอไหนลองซูมดิ อ๋อซูมสุดแล้วเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย เออผู้ ผู้ นี่เกี่ยวอะไร เขาอะไรผู้
不是我要这个这样。
推ครูมาว่าครูเลี้ยง推ครูบ้านนะเบยอ่ะครูเลี้ยงเกิดเกิดเขา推什么来哦
这样，我这个。
ทุกคน เขาเป็นคุณตาจากไหนมาไม่รู้นะทุกคนนะโผล่มาบอกว่าขอกินน้ำหน่อยผมก็บอกว่าน้ำในห้วยอ่ะ เยอะแยะทำไมไม่กินนะทำไมไม่ขอเรากิน มึงจ้ออุบะเทยเทครูพนักหรืออังโอบะ
我路个，我就是。
เขาอ้างเขาบอกว่าในน้ำมันสกปรกกินไม่ได้นะ ไม่ใช่หรอผมมันกินกันได้เลยทุกคน มึงจ้อ เนี่ยเกี้ยสิบอะไรเนี่ยเฉียว不有เนี่ยเกี้ยเครื่องสิบอะไรซี่กันเลย
不拉个汤。
เนี่ยเกี้ยอะไรก็เหรอ
呃，我抢要么就是我个。
โอเอ็มโจเกี้ยหนุ่ยก็โอชอังเอ
这个我能要了，真的。
เขาบอกเขาไม่เชื่อว่าเราไม่มีอะไรกินเขาบอกจะขอเรากินได้ทุกคน พวกเนี่ยเก็บอะไรเนี่ยสิเยอะหน่อยถึงชูเลย ไปใช้ไปใช้ที่ไหนไปใช้
ไม่ใช่เปล่า
ใช่ปะ ทุกคน ผมไม่รู้นะคุณตามาจากไหนไงเขาแก่มากคนชรามากเลย ผมไม่ไว้ใจเลยเลยผมไม่ไว้ใจสักนิดเลย มึงจ้อ มึงจ่อ
我退呀，
มึงจ่อ
嗯，
เนื้อพี่เย็นเนี่ยเนอะเนื้อมาด้วยมีครับ
有别了也对，
ด้วยมีครับโย
呃，也对。
ไปแชร์ก่อนนะ
บอกว่าจุดไฟอะไรผมไม่จุดนี้คนโยมึงจ่อ
嗯，
เนี่ยดอเนี่ยดอมีอ่ะ
有没？
เนี่ยบ่มาก็ทั้งเนื้อเก๊ก็เพื่อนนะ
有没？
โย
有没？
โย
有没？
ไปไหนเนี่ย
น้ำดีของแรพี่เบาเยอะเด้อเนาะเนาะเอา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 พี่เบาใส่เยอะหมอพี่
我退哥，不要我退吧。
อย่าที่โอ้ยอย่าที่อย่าที่เราแล้วขอกินน้ำบอกว่าผมโกหกเขานะว่าน้ำหมดแล้วไอ้พี่เขาเป็นกะเหรี่ยงทุกคน
我退呀！
พูดภาษากะเหรี่ยงนะโอ้ยมึงโจ
我抢呀！
你เก็บอะไรมึงโจเขาเนี่ยมาโอ้ภาษาไทยนะโดยมีอยู่เขาเสีย
你最近啥呀？嗯？
你前面两路有课
养了哎，你最近你咋不学哎？啊？
เขาเริ่มผู้หญิงน้ำตาคนนั้นมันเสียงมัน
你啥当个了哈？
เสียงมันคนร้องไห้ทุกคนนะ
嗯？
เสียงมันคนร้องไห้นะ
你这咋呢？คุยกันเลยฮะ
หยุดเนี่ยเนี่ยมึงจ่อไม่ใช่เท้าไม่ใช่เท้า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 บอก
เนี่ยบ้า เนี่ย เนี่ยลงเอ๊ะเนี่ย
โยไม่ใช่ด้วยมีเหรอโย
ยังไงยังไง
โยโย
ยังไงเอ๊ะ
ด้วยมีด้วยมีแล้วครับ
ยังไงเอ๊ะ
ทุกคนผมให้จุดไฟเขาไม่จุดนะแล้วเขาบอกเขาไม่เอาไม่เอาทุกคนด้วยมีมาคนนี้นี่
ตัวสวิก
เดี๋ยวพี่เนี่ยบ้าก็อยู่สมัยเนี่ยอะไรอยู่
ยังไงเอ๊ะเนี่ยบ้า
บอกว่าเขาบอกว่าไม่เชื่อทุกคนนะเขาบอกว่าเชื่อเขาเหอะผมบอกผมไม่เชื่อบอกเชื่อเขาเหอะสงสารลุงเหอะสงสารตาเหอะเขาพูดอย่างเงี้ยไอ้สัส
就啥破吧，破么钱没，破个钱，你当谁呀？
ไอ้แม่เก๊ขี้เขา
你当谁呀？
เออติ๊งไปดิ
啊？
พี่เอ๊ะโจ้
谁呀？
ค่ะค่ะยิงยิงคุณลุง
คนเราพยัน
你当谁呀？
พยันนะพยันก่อนพยันก่อน
呃，你当谁呀？
รู้เขาจะขึ้นมานะทุกคน
呃，你就当谁呀？
มันก็ทั้งบ้านเราอยู่กลางอยู่แล้วอยู่อะ เจ้า
เฮ้ยเฮ้ย
คนไม่ต้องคนไม่อยู่
你就当谁呀？
ตายเหี้ยแล้วเป็นโคตรเก่งเลยวะเฮ้ย
อ่ะ นั่งติ๊กยิงเลยยิงเลย
เดี๋ยวพยายามแปลก่อนวิจะขึ้นมาจะกลัวไหม ตาอะไรวะเฮ้ยทำไมมันแข็งแรงกว่าวะ
เฮ้ย
你就当谁呀？
เฮ้ย
ลุกลุก
เฮ้ยคุณเจ้า คุณเจ้า เฮ้ยเหี้ยเป็นเหี้ยทำไมมึงเหี้ยเฮ้ย
ลุงมิงเหรอ
เออ ทำไมเฮ้ย ลงไป เฮ้ย พยายามพยายามพยายาม
เฮ้ย ดีๆนะดีๆนะระวังระวังด้วย
เฮ้ยเฮ้ยมันไม่กลัวพยาน เฮ้ย
นั่งติ๊กยิงนั่งติ๊กยิง
มามามาจริงมา
ติ๊กยิง
มึง อืม
เออ ยิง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 
เอากระสุนก่อนกระสุนก่อน อืม
เออนั่นแหละนั่นแหละ
โดนไหมโดนไหมโดนไหม
เออมันเจอเชอข้ามันเจอมาแล
อืม นี่ทุกค้นเห็นไหมมันมันแบบทำได้เนียนมากทุกคน
โอ้
มันเจอเชอเกอเออข้ามันเจอมาแล้ว
ทั้งเสียงทั้งปองการแปลงกายทำแบบคนแก่ทุกคนนะ
ยังข้ามันเจอมา
มาทุกรูปแบบเลยทุกคน พวก พวกเนี่ยมาซี่ภาษาแกท้องอย่ามาขาดเราพวกซี่
มันเจอlagi
อืมอืมอืม
มันเจอเชอเกอ
อืม อืมอืม
มันเจอเชอเกอข้ามันเจอlagi
อย่ามาซี่ภาษาแกท้องแกท้อง
เออ
อืมอืมอืม อืม อืม ทุกคน
มันเป็นไรอ่ะ
เมื่อกี้โดนพยานมันก็เหมือนจะรู้สึกร้อนร้อนทุกคนนั้นโดนพยานไปเมื่อกี้ด้วย
เจอ lagi มันเจอเชอเกอ มันเจอเชอเกอ ข้ามันเจอ lagi
ดูดูเสียงดูเสียงมันทุกคนนะ ทำเสียงคนแบบว่าหลงเชื่อมันทุกคนนะ อืมอืมเกท้องเกท้อง
Lagi
เกท้องเกท้องเกท้อง
ขาพู lagi ผู้เจ้า
ไอ้สมิงแก
เออ
กูไม่เชื่อมึงละ มึงแสดงตัวอย่างนี้มึงยังบอกว่าเป็นคนแก่เหรอวะคนแก่ปลอมตัวกูเชื่อกูโง่มากเหรอวะ ฮะ
ยังเกิดโอเทย
ไม่ต้องขอกินน้ำมึงไม่ใช่คน มึงไม่ใช่คนมึงไม่ต้องแดกน้ำมึงแดกเนื้อไม่ใช่เหรอฮะ
我就这个
เอาดิเอาดิเอาดิมาอันนึง อืม มามึงมา
ขาพู lagi
มันยังมีหน้าพูดเป็นตายไงทุกคน
ยังสาพูบ่
หืม ทำไมระวัง ระวังขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยทุกคนทุกคนออกอยู่แล้วออกอยู่แล้ว
เฮ้ย
ออกอยู่แล้วออกอยู่แล้ว มามึงมา อือ
เฮ้ยมันจะเป็นฝั่งนี้
เอาเอามีดมามีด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 บางตอบางตอเนี่ยในกระเป๋าอะมีดเลยมีดมา เฮ้ยเอ้ย ทำไมทำไม ทำไมเร็ว อือ อือ มีดฟันมันเฮ้ยทำไมทำไมมันตั้งค่าพี่เฮ้ย เฮ้ย
เออ
เฮ้ย ฟันมันยังไงพี่ทำไม เฮ้ย ฟันมันฟันมันฟันมัน ฟันมัน ฟันมันเลย ฟันมัน ฟันมัน ฟันมันเลยเออ ไหนวะไปไหนวะ
มันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว
ไปไหนวะ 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 ไปไหนวะต้นไม้
ไม่รู้ ไม่รู้ครับ
ไหนวะ ไม่ใช่ไปไหนวะทุกคน คนไวมากทุกคน ผมยิงมันมาหลายนัดทุกคนยิงมันมาหลายทีมากพี่ ไปไหนวะ ออกมา เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้
ไปไหน
เฮ้ยเมื่อกี้มันแบบ โมโหทีดูน่ากลัวมากทุกคน ออกมา ไหนวะ
มันหายไปไหนแล้วโจ
หาอยู่ เฮ้ยต้นไม้
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมันจะขาดพี่มันเชือกเชือก มึง อือ
ฟันมันฟันมัน
มาอยู่ เออ เออเออ เออ เออมา มามามา มา มาดิอยู่ข้างบนนะพี่ลงมาล่ามันเอง
นั่งทำอะไรวะ
มา
เออมันเจ็บเหรอมันเจ็บเหรอเอามีดเอามีดไปด้วยมีดไปด้วย
มันเชือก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  มามา
เอาเอามีดไปด้วย
น้องเอาเชือกอาคมเลย พี่ไม่มีอาคมเลยฟันไม่เข้าหรอก มาที่มันแกล้งมา เอาไปไหนวะ
เอามันเอามัน
เฮ้ยมา
เฮ้ยมันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว
มา ไม่หนีกูไม่หนี มึงเก้ามึงเก้าล้านมากเลย
เฮ้ย
มา
วิ่งไปนู่นละ
มากูมาลงกูลงแล้วมากูลงมา
โห ไปไหนแล้ววะ
มีอย่างไวนะคนมีอย่างไวนะโดนเชือกอาคมไปที่นี่อย่างไวนะ
อยู่นู่นนะไปนู่นแล้วนะ
นี่อย่างไวนะโดนเชือกอาคมที่ทุกคน
ไปที่ไหนแล้ววะ
เนี่ยวะ มายัง
ไม่เห็นเลย
ไม่เจอไหมเปล่า
ไม่เจอครับ
จะเป็นแก้มออกมาดิ ออกมา กูใช้เชือกคมเนี่ยมัดคอมึงให้ตายมึงมา มา ออกมา มึงเนี่ยจริงออกมามึงอย่ากบดานอยู่ในรู ออกมา ทำไมดูข้างบนพี่นะมันอยู่แถวต้นไม้นะ
ครับ
ออกมา มึงแน่จริงออกมาเลย มึงอย่ามาแปลงกายต่างมึงเชื่อกูโง่มากเหรอกูเจอพวกมึงจนบ่อยจนชินแล้ว ออกมา มันออกมาต้นไม้ ไม่ได้แน่จริงโดนเชือกอาคมไปก็หง่อยกับหมา เป็นเสือเป็นหมากันแน่วะ ดูเขียนมันนี่เลยนะ
อืม
ดูเขียนมันนี่เลยนะ
ยอซอ ขึ้นมาเลย
ไปเขาแล้ว
ขึ้นมาเลยครับ